ยเห็นบ้าง หลุมมันนิดเดียวเนาะ โอ้โหถ้าอายุขนาดผมนี่โอ้โหตาเหล่เลยเนาะพอจะได้ถาดอย่างนี้เนาะ ต้องเอาดินใส่ไปหน่อยเอาเม็ดใส่แล้วก็ดินกบนะฮะ แล้วไร่หนึ่งใช้กี่ถาด75เนาะ ถ้ามี10ไร่ล่ะ แล้วจะหยอดกี่วัน <laughs> นะฮะแต่เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องหยอดนะฮะเขาก็พัฒนาขึ้นมาถามว่าดีไหมใช้ได้ครับแต่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเฉยๆว่าถ้าเราใช้วิธีนี้ เราก็ไม่ต้องไปนั่งเหยาะเม็ดไม่ต้องหยอดเม็ดเลยเราใช้วิธีเหยาะลงนาเลยนะครับซึ่งการเจริญเติบโตก็ค่อนข้างดีนะฮะคู่แข่งผมมานะแต่กี้นี้คู่แข่งผมไปตัดกำลังผมอยู่ทางนู้นนะฮะแล้วแกถือว่าแกเสียงดังกว่านะแกเรียกคนไปหมด <laughs> นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูภาพใหม่ <laughs> คือดินเป็นน้ำขลุกขลิก น้ำขลุกขลิกเนี่ยโอกาสที่มันจะไหลหนีไม่มี นะฮะเราจะหยิบเหยาะหยิบเหยาะนะครับมันโอกาสที่เม็ดข้าวจะไหลหนีไม่มี แล้วเม็ดข้าวตรงเนี้ยมันเริ่มปริแล้ว หลังจากที่เราไปแช่แล้วหุ้มไว้เนี่ย งั้นพอเราเหยาะลงไปเนี่ยสักประมาณ 2-3 วันรากข้าวมันจะดิ่งลงไปในดินแล้ว นะครับมันก็จะยึดดินไว้แล้วโอกาสที่มันจะไหลหนีจะไม่มีแล้ว นะครับ อ่ะตรงนี้ไม่ถามแล้วเนาะไปต่อนะครับเพราะตะกี้มันเริ่มช้าเนาะ เนี่ยฮะระยะมันก็จะเข้านาดำทุกอย่างนะครับงั้นตรงเนี้ย ข้าวมันจะแตกกอดีนะครับแล้วถ้ามีนา10 ไร่เนี่ย2 คนผัวเมีย2 วันเสร็จฮะ แต่ถ้าไปดำเนี่ย2 คนนี่เนาะ20 วันฮะ นะครับพอจะ10 ไร่นี่เนาะนั่นน่ะ นั้นข้อดีของมันแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว นาเหยาะบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้จัก เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ออกทีวี นะมีแต่นาโยนออกทีวีบ่อยๆเดี๋ยวนี้นะฮะอนาคตเดี๋ยวผมอาจจะออกทีวีเรื่องนาเหยาะเยอะๆครับนะฮะมันจะได้ดังคู่กับนาโยน นะครับจะได้แข่งกับอาจารย์ชวัฒน์ซะหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้ที่ประเทศอินเดียเนี่ยเขาผลิตเครื่องเหยาะข้าวในนาเป็นเครื่องตัวเนี้ย อันเนี้ยเพื่อนผมเนี่ยเขาสั่งมาจากประเทศอินเดีย นะตัวนี้ 5,000 กว่าบาท นะครับ เป็นเครื่องเหยาะข้าวในนาวิธีเหยาะเราก็ทำเหมือนกับแต่กี้ที่เรามือเหยาะก็คือเอาข้าวไปแช่ไว้2 คืนหุ้มไว้อีกคืนนึงเสร็จแล้วก็เอามาใส่ นะเดี๋ยวดูรูปตามไปเนาะ อันนี้ก็ เป็น ตุลาง ก็เป็นผู้สันทัดเรื่องข้าววันนั้นก็ไปบรรยายร่วมกันแล้วก็เลยไปที่ขามทะเลสอเนาะ สองคนนี้ก็เป็น ผู้ช่วยที่ศูนย์เรียนรู้ผมเนี่ย นะครับแล้วก็ตุลางกับผมเนี่ยก็ไปดูกัน นะครับ วิธีทำเนี่ยเขาก็เอาเม็ดข้าวปลูก ใส่ลงไป ในท่อเนี้ย นี้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้รูเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นกระดุมพลาสติกนะครับถ้าเราจะให้ห่าง นะฮะเราก็ปิดรูหลายรูหน่อยเปิดให้มันห่างได้ งั้นเราจะห่างจะทีอยู่ที่เราปิดกระดุมตรงนี้ นะครับงั้นเกษตรกรก็เลือกเอาว่าจะเอาระยะเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ปิดใส่ไป นะครับ เสร็จแล้วก็ไปลาก นะฮะไปลากในนา นะฮะ คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถทำนาได้10 ไร่ต่อวัน ก็ลากอย่างเดียวเนาะ <laughs> จะไปยากอะไร <laughs> เนาะ เนี่ย ลากไปดูดขี้ยาไปนะฮะว่าไปเรื่อยนะครับ นั้น10 ไร่ต่อวันนั้นที่ประเทศอินเดียเนี่ยเขาใช้ตัวนี้กันเยอะมาก หยอดข้าวโพดมันจะมีเครื่องแทงลงไปแล้วเม็ดใส่แล้วก็กบฮะแต่อันนี้คือไม่ได้กบเนาะก็คืออยู่หน้าผิวดินนะฮะอันนี้คือข้าวที่เหยาะแล้วฮะแต่กี้ที่ถามเนาะก็คือลักษณะเนี้ยเห็นไหม แต่อันนี้มันจะเป็นแถวเรียงกันเหมือนกันนะถ้าเราเหยาะเราก็เรียงเป็นแถวเหมือนกัน นะครับก็ระยะก็จริงๆก็คือหลักการเดียวกันหยิบเหยาะหยิบเหยาะแต่นี่ใช้เครื่องลากเอา นะมันก็จะไหลออกมาตามช่องฮะ ใช้เครื่องง่ายกว่า <laughs> ฮะก็โอเคก็ใช้เครื่องก็ง่ายกว่าเนาะฮะเสร็จแล้ว แบกกลับบ้าน ตัวนี้หนัก6 กิโล เป็นพลาสติกหมดยกเว้นด้ามมันด้ามที่จับนะฮะ6 กิโลแต่ผมว่าราคามันแพงไปเขาซื้อมาตั้ง 5,500 อันถ้าคนไทยทำเองเนาะ มันจะลงทุนถึงพันไหมเนี่ย ล้อก็เป็นพลาสติกนะ <laughs> มีแกน นะมันไม่ได้ยากเลยเนาะดูแล้วเนาะ งั้นถ้าใครที่ ทำพลาสติกอยู่เนาะที่รอทำเอามาขายเนี่ยสัก 3,000 ผมว่าขายดีนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ชาวนาปีทางออกเลยเนาะใช้ตัวนี้ลากเอานะครับนะมันก็จะง่ายขึ้นเนาะอย่างเงี้ยมันไม่ได้ยากอะไรเลย นะครับ แล้วก็ ขายสัก 3,000 นี่แม้กำลังดีนะแต่ยังไม่มีคนทำเนาะบ้านเราก็มีแต่สั่งจากต่างประเทศมานะฮะ คนที่คิดเครื่องนี้ได้คือคนนี้ <laughs> คนพิการนั่งอยู่ในรถ ก็ได้รับรางวัลจากประเทศอินเดียเนาะ นั้นคนพิการใช่ไหม สมองไม่ได้พิการเนาะ นะครับ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยการทำนาเนี่ย ที่ประเทศอินเดียเนี่ยเขาพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งก็คือหลังจากที่เขาใช้ไอ้เครื่องเหยาะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องแถกหญ้าหรือเครื่องทำรุ่นในนาข้าว นะครับมันก็จะช่วยทำให้ทำงานง่ายขึ้นอีกโดยไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าหญ้า นะเขาก็จะเอาเครื่องตัวนี้เข้าไปแถกในร่องนา นะครับอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะทำให้หญ้าเนี่ยตายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเป็น ภาพเคลื่อนไหวนิดนึงนะฮะมันจะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้ที่ประเทศไทยนะ คนไทยเก่งนะเอาเครื่องตัดหญ้ามาแปลงใส่เครื่องตัวนั้น นะครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ไม่ยากไม่ยากเห็นไหมทำนาแบบใหม่ไม่ยากแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ตะกี้ช้าไปเอาอย่างด่วนกว่าตะกี้หน่อย นี่ มีข้อแม้นะต้องหว่านข้าวให้ตรงแถวนะ ถ้าไม่ตรงนี่หายเลยนะ กระจายนะงานเนี่ย <laughs> นะครับ อันนั้นก็เป็นเครื่องจักรเนาะ <laughs> ตะกี้เป็นเครื่องกลนะฮะทีนี้มาดูแบบเครื่องคนบ้าง นะครับ ตะกี้เครื่องกลอันนี้เครื่องคน นะครับ เดี๋ยวนี้ชาวนาพัฒนาไหมใส่เสื้อพระราชทานทำนาเนาะมา ไม่ใช่ธรรมดาเนาะเนี่ย นะครับ ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือว่ามันช่วยทำให้นอกจากทำ เรื่องหญ้าแล้วนะกำจัดหญ้าแล้วยังช่วยเติมอากาศให้กับดินด้วยเพราะมันจะมีซี่ของมันครับ นะครับ งั้นถ้าชาวนาทำอย่างนี้ได้ ก็จะตัดปัญหาเรื่องของการใช้ยาฆ่าหญ้า ลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะก็ที่เกษตรกร เขาพัฒนาขึ้นมาแต่เรื่องแบบนี้ มันไม่ค่อยได้เผยแพร่ออกไป เห็นไหมพอทำเสร็จแล้วสวยเลยไหม เนาะ นะครับ เวลามันน้อยเนาะเอาพอ สมควรแล้วกัน นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเลยเวลาคนอื่นไปอีกนะเมื่อวานนี้ก็มืดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาพัฒนา ขึ้นมาเยอะนะฮะเนี่ยเขามีหลายรุ่นนะเครื่องมือที่จะช่วยแถกหญ้าในนาข้าวอันนี้ใช้เครื่องตัดหญ้าเนาะไปแปลงใส่ อันนี้ก็ใช้ลูกกลิ้งนะครับ การทำนาอีกวิธีหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว โดยใช้ท่อตัวเนี้ยท่อ PVC 4 นิ้วนะครับแล้วก็มาเจาะความยาว 25 เซน เจาะรู ห่างกัน5 เซน5 เซนนะฮะ เสร็จแล้วเอาท่อตัวเนี้ย ไปปักลงไปในนานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาดินในท่อออกนะครับ อันเนี้ยก็จะทำให้เวลาทำนาเนี่ยง่ายขึ้นนะฮะเอาเดี๋ยวเราดูภาพเคลื่อนไหวประกอบไปเนาะมันจะเห็นชัดขึ้น นะครับ ว่าเขาทำยังไงนะครับ อันเดี๋ยวนี้การทำนาเนี่ยมันก้าวหน้านะฮะ
นะครับเรื่องของการแก้ข้าวด้วยอุปกรณ์ท่อ PVC นะครับเจาะรูนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับความสูง 25 เซนเจาะทั้งหมด4รูนะครับแล้วก็เอามาใช้เนี่ยก็คือฝัง ไปในพื้นที่นาที่เรียบนะครับแล้วก็กดมันลงไป นะครับให้อยู่สูงจากพื้นดินเนี่ย5 เซนก็คือระยะนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือเนี่ยครับอันนี้เป็นท่อหน้า4 นิ้วนะครับ เอามือเนี่ยควักลงไป เพื่อควักเอาขี้เลนออกมานะครับควักเอาขี้เลนออกมา แล้วก็ ข้างในเนี่ยมันก็จะกลวงนะครับแล้วระดับน้ำในท่อนะครับกับข้างนอกเนี่ยจะเท่ากัน นะครับ วิธีการนี้นะครับประโยชน์ก็คือเป็นการทำนาที่ใช้น้ำน้อยลงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่เห็นว่าหน้าดินที่แห้งเนี่ยน้ำใต้ดินเนี่ยอยู่ระดับไหนนะครับ คือถ้านาเปียกสลับแห้งเนี่ยจะช่วยเรื่องของการกระตุ้นการออกรากของข้าวนะครับทำให้ข้าวรู้สึกว่ามันอดอยาก มันกำลังจะตายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องออกรากหากินนะครับอันนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับเทคนิค อุปกรณ์แก้ข้าวนะครับขอบคุณครับ
นะอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของ ป้องกัน โรคในนาข้าวเช่น เวลาที่เราเห็นข้าวเราเป็นโรคไม่ว่าโรคใบเหลืองขอบใบไหม้ต่างๆมันเกิดจากความชื้นมากเกินไป งั้นเราก็ปล่อยน้ำออกจากนาแล้วเราก็อย่าเพิ่งไขน้ำเข้าจนกระทั่งเราก็ดูในท่อเนาะท่อที่เราปักลงไปในดินจนกระทั่งน้ำมันลงไปสุดท่อ ที่เราปักไว้ในดินปุ๊บเนี่ยหน้าดินมันจะแตกระแหงเลยงั้นความชื้นในนามันจะไม่มีไอ้เชื้อราที่ระบาดอยู่ที่ต้นข้าวก็จะหยุดทันทีเพราะมันไม่มีความชื้นเป็นองค์ประกอบนะครับอันนั้นก็ข้อหนึ่งก็คือช่วยลดการเป็นโรคไม่ว่าโรคเชื้อราต่างๆในนาข้าวนะครับข้อที่สองก็คือหอยเชอรี่เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลพวกนี้มันอาศัยความชื้นเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเกิดจากข้าวแน่นความชื้นสูง นะถ้าใครที่ มีเพี้ยกระโดดลงระบาดในนาข้าวอันดับแรกถ้าทำได้ไขน้ำออกจากนา ลดความชื้นให้ได้ นะครับงั้นพอเราลดความชื้นได้ปุ๊บเนี่ย เพี้ยกระโดดก็จะหนีไปหาไอ้แปลงที่มีความชื้น นั้นเราก็ไม่ต้องไปใช้ยาเลยนะครับ ปู หอยเชอรี่ หลักการเดียวกันคืออาศัยน้ำพยุงตัวขึ้นมากัดต้นข้าว พอเราลดความชื้นลดน้ำลง มันขึ้นไม่ได้ มันก็ไม่กัดนาต้นข้าวเราให้เสียหาย นั้นเราก็ประหยัดเรื่อง การกำจัดแมลงไปโดยอัตโนมัติใช้ท่อ อันหนึ่งไม่ถึง30 บาท นะฮะแล้วพอเราลดระดับน้ำลงไปถึงใต้ท่อปุ๊บเนี่ย รากข้าวมันจะตามน้ำลงไปทำให้รากเนี่ยมันยาว พอรากยาวเนี่ยต้นมันจะแข็งแรงไม่ล้มง่าย นั้นปัญหาของข้าวอีกอันหนึ่งก็คือถ้าต้นมันล้มแล้วมันเกี่ยวยาก นะครับรถเกี่ยวก็ไม่อยากเกี่ยวคนเกี่ยวก็ไม่อยากเกี่ยว นะแต่ถ้ารากมันยาวเนี่ยต้นมันจะตั้งและจะแข็งแรงดี ก็จะทำให้ต้นไม่ล้มก็เกี่ยวง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประกอบ นะครับ
อันนี้เป็นแปลงนาข้าวหอมนิลอินทรีย์นะครับ เราใช้แหน่แดง ร่วมกับระบบนาดำแล้วก็มีการแกล้งข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าไม่มีหญ้าขึ้นเลย ตอนนี้ข้าวหอมนิลอยู่ในระยะแตกกอนะครับ ตัวที่เอามาช่วยนะครับ ในเรื่องของการดู ระดับน้ำใต้ผิวดินก็คือการใช้ท่อนี้นะครับ เรียกว่าท่อแกล้งข้าว ตอนนี้น้ำยุบลงไปนะครับ ลองมาดูใกล้ๆ ยุบลงไปประมาณ 15 เซนแล้วนะครับ เราก็ถือโอกาสหว่านปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ หลังจากนี้เราก็จะเติมน้ำเพื่อให้ เม็ดปุ๋ยละลายน้ำแล้วก็ต้นข้าวมีการ ดูดซึมขึ้นไปนะครับ
หลายคนนะฮะยังเข้าใจผิดว่า เวลาต้นข้าวเนี่ยต้องมีน้ำ นะครับ ข้าวเนี่ยต้องโตจะโตได้ต้องมีน้ำจริงๆแล้วไม่ใช่นะ ข้าวก็เหมือนผัก นะครับ อันที่พี่ไม้ผมเนี่ยทำนาในยางรถยนต์ แล้วใช้ สปริงเกอร์ติดให้มันนะ เราลดน้ำให้มันวันละครั้ง <laughs> ไม่มีน้ำขัง นะครับข้าวก็โตเป็นปกติออกรวงได้ นะครับงั้นหลายคนไปเข้าใจผิดว่าที่เราเอาน้ำไปขังในนาเพื่อจะให้ข้าวโตไม่ใช่นะฮะ ไอ้ที่เราเอาน้ำขังนี่เพราะไม่ให้หญ้ามันเกิด นะครับไม่ได้เกี่ยวกับน้ำขังแต่เดี๋ยวนี้หญ้ามันก็พัฒนาสามารถโตแข่งกับข้าวในนาที่มีน้ำขังได้เราถึงต้องหาวิธีกำจัดหญ้าโดยใช้ไม่ว่ายาคุมหรือไอ้เครื่องแทกหญ้านั่นเข้ามานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นข้าวเนี่ยมันเป็นพืชพิเศษ ถ้าพืชอื่นที่ถูกน้ำท่วมโคลนเนี่ยก็จะตาย แต่ต้นข้าวมัน มีความพิเศษคือมันสามารถ เอาออกซิเจนจากใบส่งไปที่รากของต้นข้าวที่จมน้ำอยู่ได้มันก็เลยไม่ตาย นะแต่พืชอื่นทำไม่ได้ก็เลยตายเวลาน้ำท่วมนะครับก็ต่างกันตรงนี้นะครับทีนี้เนี่ย พอหลังจากที่ดินแตกระแหงแล้วเนี่ย นะเราก็เอาปุ๋ยไปใส่ นะ อันนี้ก็ใช้แรงงานเด็กหน่อยนะเด็กรุ่นใหม่ไม่ทำนาแล้ว
ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เราหว่านกันตอนแห้งๆเลยนะครับบอสหว่านง่ายไหม
ก็ขู่ให้เด็กมันทำแล้วถามมันก็ต้องตอบอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่มีน้ำนะครับ ตอนนี้เราสอนเด็กยุคใหม่นะครับ ลงนาขาไม่เปื้อนโคลนแต่ก็ยังทำนาปลูกข้าวกินได้นะครับ อันนี้เป็นไร่นาส่วนผสมนะครับ มีทั้งมะม่วง นะครับ ข้างๆก็มีมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็ มีข้าวด้วย
ทีนี้พอดินมันแตกระแหงไอ้เม็ดปุ๋ยที่เราหว่านมันจะลงไปในช่องที่ดินแตก นะครับแล้วพอข้าวมันอดมาหลายวัน
มาดูเม็ดปุ๋ยนะครับที่
นะ
หล่นลงไปในร่องนะครับ
เดี๋ยวเขาจะมีภาพให้ดูนะครับ
นี่คือปุ๋ยขี้ไก่เม็ดนะครับ นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ก็จะลงร่องนะครับ
พอหลังจากนั้นเราปล่อยน้ำเข้าเนี่ย ปุ๋ยมันก็จะละลายแล้วมันไปอยู่ใกล้รากข้าวที่อดอยากมาหลายวัน พอมันได้รับน้ำรับปุ๋ยมันจะรีบโตทันที นะครับรากที่ยาวขึ้นก็จะหาอาหารได้เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของ เขาเรียกทำนาเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวนะครับ อีกอันหนึ่งของข้อดีของการทำนาเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวก็คือ เราลงไปเดินในนาได้โดยขาไม่เปื้อนงั้นเราก็จะทำงานง่ายเพราะว่าเวลาเกษตรกรทั่วไปเวลาลงนาเนี่ยมันย่ำอยู่ในดินโคลนแล้วมันเมื่อยเวลาเดินมันใช้แรงเยอะ แต่อันนี้เดินอยู่บนที่แห้งๆใช่ไหมเขาก็เดินเก็บข้าววัชพืชหรือหญ้าได้ง่ายขึ้น นะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เวลามันน้อยเนาะเราดูอย่างอื่นต่อเลย นะครับ
วันนี้เราอยู่นะครับก็พามาพบกับคุณสนุนสมิเพชรนะครับเจ้าของแปลงนา เก็บสวนแก้ข้าวนะครับที่อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์
เดี๋ยวที่ประเทศไทยแล้ว
อยากจะเรียนถามพี่สนุนครับว่าแปลงนา
นะ
แกล้งข้าวเนี่ยสะดวกในการ จัดการแปลงนาอย่างไรบ้างครับ
อ๋อสะดวกสบายคือว่าคือเราแก้ไงอดเลยนะใส่ปุ๋ย ฉีดยานี่เราประหยัดไปทุกอย่างเลยใส่ปุ๋ยก็ใส่ง่ายคือใส่เองอ่ะเรามาใส่สองคนใส่สบายคือเราตีนใส่เนี่ย เท้าเจ็บเลยก็ใส่คือว่าดินมันแตกระแหงไปเลยเนี่ย คือแตกจนนิ้วโป้งยัดได้อะเดินเนี่ยไม่เจ็บตีนเราใส่เนี่ยใส่หมดเนี่ยกินแล้ว จนข้าวออกเนี่ย ไร่ละ25 กิโล ต่อหนึ่งไร่ เฉลี่ยแล้ว25 กิโลต่อไร่ และยาประหยัดยาคือยาเราไม่ต้องฉีดมาก ฉีดอีกครั้งหนึ่งคือตอนข้าวออกเราใส่ปุ๋ยจนแตกระแหงแล้วแล้วมาใส่น้ำแล้วที่ก็ฉีดยา ฉีดยาแล้วก็หนาแล้วข้าวออกมาก็แบบนี้เลย เนี่ยรวงข้าวจะออกมาขนาดนี้เลย จะออกเสมอ เนี่ยคือเนี่ยยาครั้งฉีดครั้งเดียวไปรอบข้างๆเนี่ยเขาฉีดกันเนี่ยวันเว้นวันกันเลยเพราะตอนเนี้ยเพี้ยกระโดดกำลังลงหนักเลยทุกแปลงเลย ตอนนี้เขาลงเป็นแถบแถบหมดแล้วแดงแดงหมดน่ะข้างๆเนี่ยเพี้ยกระโดดกินทั้งนั้นเลย
แต่แปลงนี้เนี่ยไม่มีเพลี้ยกวน
แปลงนี้ไม่มีเลยคือเราสามารถแหวกดูได้เลยแหวกดูไม่มีแหวกดูไม่มีเลย ต้นเอี่ยม ฮะต้นเอี่ยมไม่มีแมลงกวนเลย ไม่มีเลยต้นเอี่ยมเห็นไหมเอี่ยมเลย ไม่มีเลยปุ๋ยขนาดปุ๋ยไม่ได้ใส่ยาไม่ฉีดแล้วเนี่ย เอี่ยมต้นเอี่ยมหมดเลย ไม่มีเลยไม่มีเลยต้นแข็ง แล้วปล่อยข้าวแห้งขนาดนี้แล้วต้นแข็งเนี่ย พอลูกปุ๊บเนี่ย รับไปปุ๊บเดี๋ยวดีดเองเห็นไหมขนาดลูกนะเนี่ย แต่ตีกลับเองเลยเห็นไหม <laughs> แล้วข้าวมันต้นมันแข็งคือเราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นคือทำมาอย่างสบายสบายไม่ต้องอะไร น้ำก็ไม่ต้องสูบยาก็ไม่ต้องฉีดคือเราก็สั่งดำมาเนี่ยแต่เนี้ยดำมาเนี่ยทิ้งเลย คือใช้น้ำคุมแล้วปล่อยแห้งไปเรื่อยจนเกือบเดือนครึ่งอ่ะ ถึงจะมาสูบน้ำใส่ครั้งหนึ่งใส่ปุ๋ย แล้วก็ข้าวออกมาพอเติมน้ำไว้แล้วอาทิตย์หนึ่งข้าวออกเลย คือเราปล่อยจนธรรมชาติเลยคือไม่ข้าวในกระเต่าอ่ะเหมือนกับกระเต่าเลยนะคือปล่อยไว้จนกระเต่าหนูหรือไม่มีกวน หนูไม่มีเลย จริงๆปกติเนี่ยถ้าน้ำแห้งเนี่ยชาวนากลัวหนูกันแต่นี่ไม่มีเลยไม่มีแบบไม่มีดอนเลยหนูปกติข้างๆเนี่ยก็หนูทั้งนั้นเลย หนูกินเนี่ยมีทั้งไอ้โดทั้งหนูทั้งอะไรแปลงเนี่ย แต่นี่ก็ไม่มีเนี่ยเพิ่งเนี่ยเราเพิ่งสูบน้ำใส่อ่ะ ผมสองรอบน้ำใส่ เนี่ยตอนเนี้ยสูบน้ำใส่ปุ๊บเดี๋ยวเราปล่อยแห้งธรรมชาติแล้วตอนนี้จะปล่อยแห้งธรรมชาติเลยสูบน้ำไม่ต้องทำอะไรอ่ะปล่อยแห้งธรรมชาติเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยคือจะรอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวตอนเนี้ย ก็จะผลแปลงเนี่ยจะไม่ฉีดยาจะฉีดครั้งเดียวพอ
ครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับทำเองได้
สบาย
นะครับ ไม่ต้องไปซื้อ
ไม่ต้องไปซื้อยาไม่ต้องไปปุ๋ยแล้วก็ไม่ต้องใช้ถึงปุ๋ย
นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าการทำนาเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่หลายคนคิดหรือหลายคนกลัวเลย นะครับถ้าเราเข้าใจนะครับหรือเรามีความรู้สักหน่อยนะครับมันก็จะลดเรื่องของปัญหาโรคกับแมลงลงไปได้นะครับ แล้วก็ต้นข้าวเนี่ยจะแข็งแรงนะครับอันนั้นก็มีส่วนช่วยนะฮะทีนี้ปัญหาเรื่องของหญ้าเนี่ย หลายคนก็กลัวมากๆอย่างทุกวันนี้เนี่ยชาวนาก็ใช้วิธีใช้ยาคุมหญ้าบ้างอะไรบ้าง นะครับแต่ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ยาคุมหญ้าเลยได้ไหม นะได้ฮะเราใช้แหนแดง นะครับแหนแดงเนี่ย มันสามารถช่วยคุมหญ้าในแปลงนาข้าวได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะถ้าเรารู้จักเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะฮะ นั้นหลายคนเนี่ย ไม่เคยทดลองใช้เนาะแหนแดงก็หน้าตามเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ทดลองนะครับเอาแหนแดงมาหว่านในนาข้าวไร่ละ10 กิโล นะครับอันนี้เนื้อที่5 ไร่ก็หว่านไป50 กิโล นะครับแหนแดงก็จะเริ่มขยายพันธุ์นะครับเสร็จแล้ว นะฮะจาก50 กิโลก็จะเป็น 5,000 กิโลภายใน1 เดือน นั้นพอแหนแดงข้อดีก็คือช่วยตรึงไนโตรเจนจากอากาศลงสู่ดิน นะครับทีนี้พอแหนแดงขึ้นอย่างนี้หญ้าขึ้นไม่ได้ เพราะหญ้าจะไม่ได้รับแดด เห็นไหมฮะ แล้วพอใช้วิธีเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวปุ๊บ พอน้ำมันลดลงไปแหนแดงก็จะไปคุมที่ หน้าดิน นั้นช่วงที่ฝนแล้ง ฝนทิ้งช่วงข้าวก็จะไม่ตายเพราะแหนแดงช่วยคุมความชื้นในดิน หรือใครที่ทำนาแล้วมีปัญหาเรื่องดินเค็มพอฝนทิ้งช่วงเกลือจะขึ้นมาข้าวจะตาย แต่ถ้าท่านมีแหนแดงปุ๊บ มันไปคุมหน้าดินทำให้หน้าดินชื้นเกลือขึ้นไม่ได้ แล้วถามว่าแหนแดงแพงไหม มันไม่ได้ซื้อเนาะมันจะไปแพงยังไง นะครับแล้วหลังจากที่ปีนี้เราใส่แหนแดงลงไปพอหลังจากเราเกี่ยวข้าวไปแล้ว แหนแดงมันตายมันก็จะให้อินทรีย์วัตถุกับดินให้ไนโตรเจนแก่ดินพอปีหน้ามีน้ำมันเกิดเองมันเป็นสปอร์ นะครับ นั้นประโยชน์มันเยอะแยะเลยนะฮะของแหนแดงเนี่ย นะครับ เนี่ยพอ ฝนทิ้งช่วงดินแห้งมันลงไปคุมหน้าดิน นะครับมันก็จะช่วยให้ดินเนี่ย นะฮะไม่แห้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะฮะมีหลายอย่างที่คุมหน้าดินได้เนาะอันนี้ก็เป็นพวกผำนะครับก็สามารถจะช่วยคุมหน้าดิน นะครับอันรวงข้าวที่ได้ปุ๋ยจากแหนแดงนะฮะ ก็จะเมล็ดเต็มนะฮะแล้วก็ รวงโต มันจะสมบูรณ์ฮะ นะฮะอันนี้ก็จะช่วยทั้งเรื่องของหญ้า นะฮะช่วยของเรื่อง ความชื้น นะฮะแล้วก็ไข่ดินเค็ม ก็ช่วยไม่ให้เกลือขึ้นมานะฮะแล้วแหนแดงเนี่ยจริงๆแล้วมัน เนาะมันไม่ได้แพงมันหาง่ายนะครับแล้วการที่เรา ใส่แหนแดงลงไปในนาข้าวเนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเวลาที่ เราเอาแหนแดงมาใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยนะครับ
วันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ พาทุกท่านมาชมห้องทำงานชาวนาปรูพรมนะครับ ลองมาดูพื้นใกล้ๆครับ อันนี้เป็นรอยแตกระแหงนะครับ หลังจากที่เราปล่อย ที่น้ำในแปลงนาแห้งนะครับ โดยที่เรามีผู้ช่วยก็คือแหแดงนะครับ
แล้วเราจะเห็นว่าไม่มีหญ้าขึ้นเลย นะครับ แล้วเวลาที่มันแห้งเนี่ยเราสามารถเดินลงไปในนาได้อย่างสบายเลย นะถ้าใครเคยทำนาเนี่ยถ้าดินมันเป็นโคลนเนี่ยเดินพักเดียวมันจะเมื่อยเนาะเพราะมันต้องใช้แรงเยอะแต่ถ้านาที่แห้งๆเนี่ยเราเดินถอนหญ้าหรือเก็บไอ้ข้าวที่มันข้าวดีดข้าวเด้งข้าวอะไรก็ง่ายนะมันจะช่วยได้เยอะนะครับ เวลามันน้อยเนาะไปเร็วสักนิดนึง นะฮะแล้วแหนแดงเนี่ยนอกจาก ประโยชน์ที่มันช่วยคุมดินแล้ว
ก็หลังจากเราหว่านแหนแดงนะครับจนคลุมหน้าดินนะครับ ตอนนี้เราก็เรียกใช้บริการเป็ดไล่ทุ่งนะครับ มาเพื่อกินแหนแดง แล้วก็ย่ำหญ้าในแปลงนานะครับ เป็ดก็อยากกินหญ้ากินหอยกินแมลง แล้วก็กินแหนแดงแล้วก็ย่ำหญ้ามาในตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายของการทำนาลงนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยในการทำนามากขึ้น
มันไม่ใช่แค่ลดค่าใช้จ่ายนะมันยังเพิ่มรายได้ด้วยเนาะเพราะเป็ดก็ยังไข่ได้เราก็กินเป็ดได้อีกนะครับแล้วสิ่งที่ได้ตามมาคือขี้เป็ด นะฮะ
ได้ยัง ครับเดี๋ยวจะโชว์เรื่องของการ ลงไปในนาข้าวไม่เคยโปรด ของนาเคยหลง แล้วเราแก้ให้ ไม่หลง เราเห็นทำนาแห้งๆ จะหาพอ ครับ
นะ
เคยหลงนาเคยหลง
นาที่เคยหล่ม ปัจจุบันไม่หล่มแล้วนะครับ
ครับดูผมใส่รองเท้าลงนาได้ด้วย
เป็นการยืนยันว่านาผมแก้ได้จริง
นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ การทำนาขาไม่เปื้อนนะครับ
ที่ใส่รองเท้าเนี่ยเพราะรองเท้ามันไม่ค่อยดีมันคนผ่าตัดไว้ทำให้ใส่เลย
นะครับ
อันนี้เป็นแหนแดงนะครับ
หมดแล้วเนาะ <laughs> แป๊บเดียว แหนแดงอร่อยเหลือเกินนะใครลองเอาไปชุบแป้งทอดดูนะฮะอร่อยนะครับอันนั้นก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้ประโยชน์จากแหนแดงนะครับว่า มันก็จะช่วยทำให้ เราประหยัดลดรายจ่ายไปได้